สบายดีพี่น้อง มื้อนี้จะออกคลิปสั้นๆฝากไปให้พี่น้อง <coughs> พี่น้องเพื่อนบ้านหรือว่าพี่น้องไทยเนาะ ถ้าว่า พวกโจร ภาครัฐนี่นะ แล้วก็สมุนฮับไส้ของโจรภาครัฐนี่เขาบ่ได้นับญาติ กับพวกท่านก็บ่ต้องไปสนใจมันก็พี่น้องไทยเอ้ย มีหัวใจเด้อก็ เพราะว่าพวกโจรชั่วปกครองประเทศนี่นะ มันบ่ได้นับถือพวกท่านไปเป็นญาติพี่น้องอีกแล้ว มันไปนับถือแก้วไปเป็นญาติพี่น้องคุณนะ ดังนั้นพี่น้องไทยอยากฝากดอนวิกอยากฝากหาพี่น้องไทย ที่ไปเที่ยวประเทศลาว หรือว่าจะไปใส่ก็ตามเกี่ยวพัวพันกับประเทศลาว ในปัจจุบันนี้ พวกท่านควรจะหลีกเลี่ยง แซงชั่นให้ทุกอย่างนะบ่จำเป็นจะไปเที่ยวประเทศลาวได้ เพราะเขาเจ้าบ่ได้นับถือหมวดท่าน พวกท่านเป็นญาติพี่น้องเด้ ภายใต้โจรปกครองประเทศเขานับถือแก้วแดงและจีนแดงเป็นญาติพี่น้อง ดังนั้นพี่น้อง ไทย ในประเทศไทยเนาะ ที่จะไปร่วมไม้ร่วมมือกับโจรชั่วพรรครัฐปกครองประเทศนี่นะ แล้วเขาก็บ่ได้สอนให้ประชาชนคนลาวฮักญาติพี่น้องคือว่าประเทศไทย มีบรรพบุรุษอันเดียวกัน และก็เว้าภาษาเดียวกันจารีตฮีตของประเพณีอันเดียวกัน แต่มันบ่ได้สอนว่าพี่น้องไทยคนไทย หรือว่าลาวอีสานหรือว่าลาวล้านนาเป็นญาติพี่น้องได้ มันไปสอนว่าคนลาวนี่เป็นไอ้น้องลาวเวียดผู้ใด ดังนั้นล่ะพวกท่านไปเที่ยวประเทศลาวนะ พยายามบ่ไปก็สิดีกว่า เพราะว่าเขาบ่ได้เขาบ่ได้เห็นพวกท่านอยู่ในสายตาเด้ เออไปเฮาเว้าหยังก็บ่ได้เออเฮาเว้าหยังมันพวกมันก็มีอคติ เพราะว่าโจรชั่วภาครัฐมันได้สอน ให้มีอคติกับญาติพี่น้องของพวกเฮาเด้เอออันนี้ลาวนอกลาวประชาธิปไตยลาวที่ อ่า มีบรรพบุรุษเป็นลาวร่วมกันกับประเทศไทยหรือว่าบรรพบุรุษไทยนั่นแหละคันนับไปเจ็ดแปดเก้าร้อยปีก็เป็นอันเดียวกันฮะละ แต่ว่าพวกโจรชั่วปุ้นซาดมันปกครองประเทศมานี่มันบ่ได้นับถือพี่น้องไทยว่าเป็นญาติพี่น้องไหนพี่น้องเอ้ย มันนับถือว่าแก้วเป็นเป็นญาติพี่น้องมันนะ และพวกท่านยังจะข้ามไปประเทศลาวไปส่งเสริมไปสร้าง ธุรกิจอ่าเศรษฐกิจอ่าช่วยพวกมันฮะนะ พวกท่านควรจะควรจะเสาได้ละ ต้องแซงสั้นต้องต้องลงโทษทางด้านการเมืองทุกอย่างบ่ต้องไปร่วมไม้ร่วมมือบ่ต้องเอาเงินบาทหันไปเสียอยู่ในประเทศลาวอีกต่อไป หมวด หมวดท่านไปยามประเทศลาวไปเที่ยวประเทศลาวคิดว่าบ้านพี่เมืองน้องเออเอาเงินเข้าไป เออไปสร้างเศรษฐกิจ ให้พวกเขาไปช่วยเหลือพวกเขานะแต่ว่าพวกเขาบ่ได้คิดเห็น อ่าพวกท่านเป็นญาติพี่น้องเด้ ข้าพเจ้าฟังมาอยู่ตลอดแต่ข้าพเจ้าอยู่ต่างประเทศเป็นลาวเสรีประชาธิปไตยมีความยุติธรรมเออบ่ได้มีอคติกับฝ่ายใดดอกแต่มีอคติกับแกวแดงระบอบแกวแดงบ่มักระบอบขูดฮีดข่มเหง อยากให้พี่น้องไทยลองลองคิดทบทวนมึงว่าดอนวิกนี่เว้าผิดหรือบ่ว่า พวกท่านไปยามพวกท่านถือเงินไป เอาเงินไปไปจ่าย ไปเว้านั่นเว้านี่มันก็พากันโจมตีด่าพวกท่านนะเพราะว่ารัฐบาลโจรชั่วพรรครัฐนะมันสอนมันไม่ได้สอนให้ฮักกันไหนลาวและไทยนี่เป็นญาติพี่น้องกันแท้ภาษาเดียวกัน จารีตฮีตคองประเพณีเดียวประเพณีอันเดียวกันทุกอย่างบ่ต้องได้แปลภาษาอีกจะเว้าภาษาแบบกรุงเทพหรือว่าภาษาท้องถิ่นใดก็ตามถ้าว่าไทยและลาวบ่เคยได้แปลแต่ภาษาโคตรพ่อโคตรแม่มันแกวแดงเนี่ย มันไปสอนว่าไอ้น้องลาวเวียดนี่นะ มันเว้าอย่างเขาบ่เขาฮู้เลยบ่ฮู้เรื่องเลย แต่มันสอนแบบสมองหมาปัญญาควายนี่นะพี่น้องมันสอนให้สั่งญาติพี่น้องเดียวกัน ดังนั้นดอนวิกจะขอฝากให้พี่น้องอ่า พี่น้องไทยให้มีจิตใจเด้ ให้มีใจเด้ มันบ่ฮักเฮามันบ่มักเฮาก็บ่ต้องไปสนใจโคตรมันนะ ปิดชายแดนบ่ต้องติดต่ออะดี คันว่าอยากส่งพี่น้องคนลาวในประเทศไทยล้านกว่าคนกลับคืนประเทศก็ส่งก็ได้ ลองมึงดูพี่น้อง มันบ่ได้เห็นหัวพี่น้องคนไทยเด้อล่ะ ดังนั้นล่ะมันมีอคติทุกสิ่งทุกอย่างเพราะลัทธิเผด็จการซาดซั่วพวกกินหมานำแก้วแล้วโง่พวกแดกหมานำแก้วนี่นะ มันไปแดกมาแล้วมันว่าอร่อยแซ่บดี มันลืมญาติพี่น้องของตัวเอง มันไปสอนว่าคนลาวทุกประเทศเอ่อทุกชนเผ่านี่เป็นคนไอ้น้องลาวเวียดนี่นะ อยากให้พี่น้องคนไทยมีจิตสำนึกเด้อ อันนี้ดอนวิกเว้าด้วยความจริงใจจะเป็นภาคใดก็ตามภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคใดก็ตามพี่น้องคนไทยควรจะมี ควรจะมีจิตสำนึกบ่ต้องไปร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็บ่ต้องข้ามไปประเทศลาวอีกต่อไปปิดชายแดน บ่ต้องติดต่ออย่างทั้งหมด เอาแบบนี้นะพี่น้องมันจึงจะสะใจ ในปัจจุบันนี้คนลาวในประเทศไทยลูกหลานลาวเต็มที่อยู่ในประเทศไทยเป็นล้านกว่าคนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำพี่น้องคนไทยมันยังบ่ได้ขอบมุกขอบใจนะพวกโจรชั่วพรรครัฐนะ และมันก็บ่ได้สนใจมันบ่ได้คิดอีก มันบ่ได้มีบุญคุณอีกนะ ดังนั้นล่ะพี่น้องคนไทยเอ้ยทางรัฐบาลไทยก็เช่นเดียวกันเมื่อมันบ่ได้นับถือพวกท่านแล้ว พวกท่านสิไปส่วนหัวมันให้อย่างวะปล่อยมันตายกับพวกแกวพวกเจ๊กคุณ คันว่ามันสู้มันสิตายแท้มันต้องลุกขึ้นมาสู้ล่ะคนลาวจะบ่โง่ดอก สุดท้ายของสุดท้ายมันจำเป็นมันจะต้องได้ลุกขึ้นมาสู้ต้องได้ลุกขึ้นมาสู้แต่ประเทศไทยเท่านั้นล่ะอุ้มสู้ พี่น้องขอโทษอินเทอร์เน็ตซ่า พี่น้องไทยเท่านั้นอุ้มสู้ให้มันอยู่รอดในเผ่าผ่องทุกมื้อนี่นะ จะเรื่องเศรษฐกิจต่างๆพี่น้องคนลาวทุกข์ยากลำบากไปเป็นล้านไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการแต่พวกโจรชั่วพรรครัฐนี่มันบ่ได้เคยครอบหมกครอบใจพี่น้องไทยเลย บ่เคย มันแต่มีอคติเท่านั้นน่ะ มันสอนให้ห่าง สั่ง ญาติพี่น้องของตัวเองนะ คนไทยคนลาวบรรพบุรุษโคตรเดียวกันทั้งหลัก ด่าบรรพบุรุษลาวก็ด่าบรรพบุรุษไทยเช่นเดียวกัน ด่าบรรพบุรุษบรรพบุรุษไทยก็ซ้ำกับด่าบรรพบุรุษลาว มันอันเดียวกันอะ แต่พวกโจรซั่วนี่มันแสมันสอน อ่าเห็นขาวเป็นดำเห็นดำเป็นขาว เห็นซั่วเป็นดีเห็นดีเป็นซั่ว พวกโจรซั่วพรรครัฐเนี่ย มันบ่ฮู้มิตรฮู้ศัตรูฮู้ญาติพี่น้อง แกวมันวางกืนกินซ่าลาว จีนมันวางกืนกินซ่าลาว มันยังไปสอนพี่น้องคนลาว เกลียดซังพี่น้องคนไทยอีก คนที่จะเป็นศัตรูกับพวกมันญาติแย่งผืนแผ่นดินของคนลาวแท้ๆแม่นแกวกับจีน อันนี้คือความเป็นจริง แต่พวกสันดานสัตว์เดรัจฉานพวกแดกหมานำแกวแล้วโง่นี่ มันบ่มีจิตสำนึกดอกพี่น้อง มันบ่ฮู้ว่าไผเป็นมิตรไผเป็นศัตรู คนโง่ปกครองประเทศพี่น้อง ดังนั้นมันจึงสอนคนลาวให้มีอคติกับพี่น้องญาติพี่น้องของตัวเองคือประเทศไทย ถ้าว่าพี่น้องประเทศไทยใจดำนี้บ่ให้คนลาวไปประเทศไทยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเป็นล้านกว่าคนนี่นะเศรษฐกิจลาวคนลาวจะบ่ทุกข์ยิ่งกว่าเกาหลีเหนือว่ะพี่น้อง ดังนั้นจึงขอฮ้องพี่น้องไทยเด้อพี่น้องเลยบ่จำเป็นบ่ต้องข้ามไปเอาเงินไป ฟุ่มเฟือยในผืนแผ่นดินลาวอีกต่อไป ให้พี่น้องตัดสินใจเที่ยวประเทศไทยอยู่ประเทศไทยกินอยู่ประเทศไทย ตัดแม่มันไปโลดพี่น้องอยากไปเที่ยวประเทศใดก็ตาม เพราะว่ามันบ่ได้ญาติพี่น้องหมดท่านแล้วเด้มันเว้าแล้วเด้ คนไทยเว้าอย่างญาติพี่น้องคนไทยเว้าอย่างมันก็เครียดมันก็มีความเจ็บปวดเจ็บแสบ ย้อนเฮ็ดบ่ดีเท่าเขาหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ถนนหนทางปานควยทางควยแล้วพี่น้องไทยจะไปยังไง บ้านเมืองประเทศไทยเจริญก้าวหน้ามีประชาธิปไตย จะเครื่องใบจะ บ่เครื่องใบก็ตามก็ยังดีนะเป็นล้านล้านเท่าอ่ะ แล้วพวกท่านยังจะไปให้มันดูถูกหมดท่านอยู่วะไป ไปเว้านั้นเว้านี่มันก็หาเรื่องใส่ เอ่อเว้าความเป็นจริงบ่ได้ต้องได้คิดเอ่อซอต่อแหล่ตัวคันข้ามไปประเทศลาวนะจะไปเว้าความจริงบ่ได้เดี๋ยว คันเว้าความจริงนี่มันมีความเจ็บปวดเพราะว่าพวกนี้มันชอบขี้โกกอ่าขี้ตัวหลอกลวง มันบ่ได้ชอบความเป็นจริงมันขี้ทุกข์มันก็ว่ามันหั่งมันมีได้พี่น้องเอ้ย มันจนแทบมันตายขอทานแดกต่างประเทศประเทศอื่นเขาไปเห็น มันเข้าไปประเทศใดเขาก็เบื่อหน้ามัน แล้วยังจะไป ไปงึดไปง้อมันอยู่วะพี่น้อง ปล่อยมันตายแล้วพี่น้องเอ้ยปล่อยมันตายกับแกวกับเจ๊กคุณ ปิดชายแดนไว้เรียบร้อยทั้งซีดี คันบ่ส่งสารลูกหลานของคนลาวนี่นะที่ตกทุกข์ได้ยากนะส่งกลับประเทศจากล้านคนแล้วปิดชายแดน แล้วมันจะลุกขึ้นมาสู้เองมันดอก มันบ่มีแนวกิน มันบ่มีแนวทางออก มันจะต้องลุกมาค้อนฟาดหัวพวกโจรซั่วพรรครัฐนี่นะก็ย้อนประเทศไทยนี่แหละอุ้มสู่ระบอบโจรซั่วนี่มันจึงอยู่นานเท่าผ่องนานเท่าผ่องทุกวันนี้นะ ดังนั้นพวกท่านปิดชายแดน บ่ต้องร่วมไม้ร่วมมือ บ่ต้องไปส่งสารอินดูโตนส่งสาร ปล่อยไปตามกาลเวลาของมันกับลัทธิโง่จ้าลาหลังมันจะดีกว่า อันนี้นี่พี่น้องไทยเนาะก็อยากซอย ถือว่าคนลาวคนไทยก็ญาติพี่น้องเว้าภาษาเดียวกันเขาเจ้าก็อีดูต้นส่งส่งสารความทุกข์ความยากของพี่น้องประชาชนเออกับประเทศอื่นคงเขตนั้นก็บ่ได้เว้าภาษาเดียวกันเนาะจะเป็นเขมรจะเป็นพม่า จะเป็นเวียดนาม จะเป็นประเทศใดก็ตามมีแต่ลาวและไทยนี่แหละเว้าภาษาเดียวกันเข้าใจกัน แต่ทางรัฐบาลโจรซั่วนี่มันไปแดกหมาน้ำแก้วแล้วมันลืมทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ฮู้ดอกมันบ่ฮู้ว่าผู้ใดดีผู้ใดชั่วดอกพี่น้อง มันบ่ฮู้ว่าพี่น้องไทยแม่นเป็นญาติพี่น้องกันแท้ แต่มันไปสอนพูนงมงายกับแก้ว พวกแดกหมาพุ่นพวกนุ่งโทรงดำขาย่ามพุ่นเป็นญาติพี่น้องมันนะ แล้วจะไปไปสนใจนะมันอย่างพี่น้องดังนั้นล่ะพี่น้องขอให้พี่น้องไทยทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องข้ามไปประเทศลาวอีกต่อไป แซงชั่นมันพี่น้องบ่ต้องให้ร่วมไม้ร่วมมือมันอีก มันบ่ได้เห็นพวกท่านดีเลย ดอนวิกสังเกตเบิ่งมาตลอดนี่คันประเทศไทยพี่น้องไทยเว้าอย่างจักอย่างนี้มันเจ็บมันปวดมันมันมีความรู้สึกหลาย และอยากให้พี่น้องคนไทยให้มีความรู้สึกบ่ต้องข้ามไป อยู่ประเทศไทยอยู่ดีกินดีมีความสุขกว่าถนนหนทางไปมาสะดวก แล้วให้มีเสรีภาพประชาธิปไตยร่วมกันแล้ว พวกเขาจึงไปจ้อยกัน พวกเขาจึงไปเป็นญาติพี่น้องกันไม่อีกพี่น้อง คนลาวที่ฮู้ความเป็นจริง คนลาวที่ฮู้ผิดถูกชั่วดีมันหลายอยู่ แต่ลัทธิโจรชั่วนี่มันชั่วพี่น้อง มันบ่ได้คิดว่าพี่น้อง ไทยเป็นญาติพี่น้อง มันไปนับถือแกวเป็นญาติพี่น้องมัน มันไปนับถือพวกแดกมาเป็นญาติพี่น้องมัน มันไปนับถือพวกที่มาเอาทรัพย์สมบัติของชาติไปเป็นพี่น้องมัน มันมานับถือพวกโจรชั่ว พวกอ่าจีนสีดำเทาสีดำสีอย่างก็ตามเป็นญาติพี่น้องมัน แต่คนดีๆคือญาติพี่น้องของคนไทย คนไทยเฮานี่มันบ่ได้นับถือ ดังนั้นพี่น้องเอ้ยน้ำมูกน้ำมันก็บ่ต้องส่งให้หัวมัน เงินก็บ่ต้องให้หัวมันยืม รัฐบาลโจรชั่วนั่นน่ะบ่ต้องให้ความช่วยเหลือมันจักอย่างปล่อยมันตายไปนำให้ไปหาเอาแก้วพุ่นมาช่วยมัน จีนพุ่นมาช่วยมัน ให้มันติดหนี้หลายๆให้มันตายไปตามกาลเวลาหันสิดีกว่าพี่น้อง ดังนั้นพี่น้อง ถ้าว่าคนไทยญาติพี่น้องประเทศไทย แซงชั่นทุกด้านนะ ลัทธิโจรชั่วนี้จะบ่อยู่รอดมาถึงปัจจุบันนี้ดอก ดังนั้นพี่น้องคนลาวมีทางออกคือจังข้ามมาประเทศไทยแล้วก็มาเฮ็ดล่าเหตุการณ์มีเงินมีทองฝากไปให้ญาติพี่น้องนำซ้ำเอาเงินไปหมุนผืนแผ่นดินลาวให้มีเศรษฐกิจอยู่รอดได้แต่มันไม่ได้คิดเห็นจุดนั้นนะพี่น้องมันไม่ได้นับถือพี่น้องคนไทยจักอย่างเลยนะ ขอฮ้องเด้อพี่น้องเด้อฝากคลิปไปเท่านี้แหละ แซงชั่นมันทุกอย่างบ่ต้องข้ามไปบ่ต้องไปหามัน พี่น้องปิดชายแดนก็ยิ่งดี คนลาวอยู่นอกประเทศประเทศไทยอยากส่งกลับมาเป็นล้านคนหันกลับส่งกลับก็ได้ แล้วเมื่อใดมันบ่มีกินมันจะไล่ค้อนทุบหัวพวกโจรชั่วนี่แหละ ดังนั้นพี่น้องมันบ่เห็นคุณค่าควรจะคิดแล้วล่ะพี่น้องไทยเอ้ยอย่างโง่อย่าจ้าอะไร เมื่อมันบ่ฮักเฮาบ่ต้องฮักมันตัว มันจะเป็นญาติพี่น้องมันจะเป็นบรรพบุรุษเดียวบรรพบุรุษเดียวกันก็อย่าไปถือโคตรมันตัว เมื่อมันบ่ดีกับเฮาเฮาก็ต้องดีกับมันคนใดดีกับเฮาต้องดีกับคนนั้น มันฮักเวียดนามให้มันไปแดกเมืองเวียดนามพุ่น ให้คนลาวไปประเทศเวียดนามเป็นล้านไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการอยู่พุ่นมันว่าญาติพี่น้องมันเด้ ดังนั้นขอฮ้องพี่น้องเอ้ยก็เห็นมกเห็นใจคนลาวในประเทศทุกข์ยากลำบากข้ามไปอยู่เพิ่งพาอาศัยพี่น้องคนไทย เป็นล้านกว่าคนแล้ว แล้วแต่พวกโจรชั่วนี่มันไม่ได้นับถือได้พี่น้องเลย ดังนั้นล่ะพี่น้อง เป็นแนวใดก็ตาม บ่ต้องไปเที่ยวประเทศลาวเด็ดขาด ถนนหนทางมีแต่ทางควย รอถ้าให้ได้เสรีประชาธิปไตยพวกเขาไปสร้างไปสาพวกเขาเฮ็ดให้มันเจริญเท่าเทียมกันกับประเทศไทยจึงไปเที่ยว อันนี้คือ พวกเขาต้องการให้พี่น้องไทยเฮ็ดแนวนั้นพี่น้องเด้อ มันบ่ได้เห็นว่าพวกท่านดีจักอย่างเลย มันว่าเห็นว่าพวกท่านนี่ เป็นศัตรูเป็นฝ่ายประชาธิปไตยมันศัตรูกับพวกมันแต่มันขอแดกนำประเทศที่มีประชาธิปไตย ดังนั้นฝากเท่านี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวันเสาร์ พบกัน ที่ iFreedom ที วี พี่น้องอย่าลืมติดตามท่านดรริชาร์ดไซสมอน เพิ่นจะออกมาบางเทื่อดอนวิกอาจจะบ่ได้ออกมาก็บ่เป็นอย่างพี่น้องก็ หัวใจยังสู้ๆอยู่พี่น้องลัทธิโจรชั่วมันกำลังจะล่มสลายพี่น้องมันบ่หาบ่ขึ้นบ่เกินเวรกรรมที่มันกระทำกับบรรพบุรุษชาติลาวหั่นละ มันฆ่าเจ้าเอาของคนบ่ดีมาปกครองประเทศคนชั่วปกครองประเทศบ่มีทางเจริญพี่น้อง ดังนั้น พวกเขาฝากความหวังไว้นำพี่น้องไทยเช่นเดียวกันถ้าได้ประชาธิปไตยเขาจึงช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่โจรชั่วไปช่วยไปเสื้อไปช่วยมันมันก็บ่ได้ถือว่า พี่น้องไทยเป็นคนดี มันไปหาว่าแก้วพุ่น เป็นผู้ที่ฮักหอม เป็นญาติพี่น้องมันนะ ฝากเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อฝากแชร์ไปหาพี่น้องคนไทยหลายๆเด้อ บ่ต้องโง่บ่ต้องจ้ามันบ่มักเฮาบ่ต้องเอามัน คนชั่วบ่ต้องไปห่วมมัน ต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่าง การช่วยเหลือ การไปเที่ยวทุกสิ่งทุกอย่างต้องตัด ให้มันไปพึ่งพาอาศัยพี่น้องแก่เอามันพุ่น โอเคพี่น้องพบกันใหม่เด้อเป็นแนวใดก็ตามพี่น้องพี่น้องคนลาวเฮาที่ตกทุกข์ได้ยากเขาก็เห็นมกเห็นใจทุกคนแต่โอกาสของคนลาวมันมียากเพราะโจรส่วนปกครองประเทศพบกันใหม่และโชคดีพี่น้อง